ค่ะวันนี้นะคะติ๊กก็จะพาไปจังหวัดตราดนะคะ ก็คือทริปนี้นะคะติ๊กเลื่อนตั้งแต่ต้นปีเสร็จเพราะว่า เจอโควิดกันเนาะก็ไม่ได้ไปก็เลื่อนมาเดือน7เดือน7ก็ยังไม่ได้ไปอีกสถานการณ์ยังไม่โอเคก็มาจนถึงเดือน10นะคะเราก็จะไปที่ตราดกันเราก็จะข้ามไปที่ kohkood ไปค่ะไปต่อกันค่ะ ไปค่ะขึ้นเรือแล้ว
คันเบอร์27ครับพี่ ดูหมายเลขข้างรถเลยครับ ดูข้างรถ
ไปเข้าห้องพักกันค่ะ
ค่ะมาดูห้องพักกันนะคะ ติ๊กได้ห้องพัก D17 นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีระเบียงให้นั่งเล่นนะคะมีโต๊ะมีอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะกว้างเลยทีเดียว เข้าข้างในกันค่ะ
ช่วงนี้เข้าหน้าหนาวนะคะ อากาศก็คือข้างนอกจะเย็นกว่าข้างในนะคะไปค่ะเข้ามาดูกันปึ๊บเปิดออกมาจะเป็นห้องน้ำนะคะห้องน้ำ ไม่มีอะไรเยอะแยะ ห้องน้ำเสร็จก็จะเป็นห้องนอน แล้วก็จะมีทีวีนะคะ มีโซฟา แล้วก็มองออกไปข้างนอกก็เห็นนะราวตากผ้าแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ในห้องค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะติ๊กก็จะเตรียมตัวที่จะขึ้นรถนะคะแล้วก็จะไปที่ท่าเรือกันนะคะแล้วก็จะกลับไปที่ตราดข้ามฝั่งไปที่ตราดนะคะแล้วก็จะกลับบ้านนะคะก็คงจะใช้เวลาอีกยาวๆนะคะ ก็กินอาหารเที่ยงเสร็จนะคะก็จะกลับกันเลยข้างหน้าติ๊กก็จะเป็นทะเลเลยนะคะเสียใจไม่อยากกลับ พี่คะรับพนักงานไหมคะ <laughs> เอาไม่ใช่ เดี๋ยวมาดูข้างหน้าติ๊กนะคะว่าทะเลสวยหรือเปล่าเป็นยังไง โอเคค่ะ กลับแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย